สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชม อีซูซุ ดีแมค นะคะ ตัวนี้ 1.9S นะคะ ลูกค้าราคาที่ 469,000 บาท เป็นรถปี 16 นะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่สาย Isuzu ต้องเข้าแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับหลอดไฟ LED นะคะ ลูกค้ากระจังหน้าเดิมนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่ มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ลูกค้า ภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยนะคะ แถมฟรีกันไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตู้ทึบ2 เมตร 10นะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมนะคะ ลูกค้า นี่ มันทุกได้ 2-3 ตันเลยนะคะ นี่ ตู้ใหม่เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆกันเลย โลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะ นะคะ สวยงามมาก ตัวนี้นะคะ ภายในเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเกียร์ธรรมดานะ นี่สวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ ใหม่ๆเลย น้องๆป้ายแดงเลยนะคะสำหรับรถเรานะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทานะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้าชอบนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ เพื่อจะทิ้งเบอร์โทรให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ